สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ <laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ สภาพอากาศทำไมมันแปรปรวนได้รวดเร็วมากนะคะ ตอนแรกก็คือมีแดด ตอนนี้ฝนตกค่ะ แต่สาดูใน กรมอุตุนะคะ ที่วิทยุในรถนะคะ เขาบอกว่า คืนนี้อาจจะมีหิมะตก เพราะว่าอุณหภูมิมันจะเย็นลงเรื่อยๆ ถ้าถึง 3 องศา บวกกับมีฝนตกนะคะ ก็คือ จะเป็นหิมะตกทันทีเลย ดูอากาศตอนนี้นะคะครึ้มไปหมดเลย รอบกระจกสานี่มืดมัวนะคะ เกโซนไทย 4:15 นะคะ ตอนนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ มืดหมดนะคะ พายุน่าจะเข้านะคะ ตอนนี้ ครึ้มนะคะ รถก็เริ่มติด ฝนก็ตก มันเหมือนแบบโพเพบ้านเราเลยเนาะ มันเหมือน6 โมงเย็นบ้านเราเนาะ โพเพนะ มันมืดไปหมดเลยตอนนี้ สายไม่ตื่นเต้นหรอก ถ้ามันมีหิมะตกนะ จะตื่นเต้นมากเลย เพราะชอบนะ หิมะตกชอบมากเลย
มาก
ชอบมากๆ อยากจะพูดไทย เห็นไหม เขาจะจอดให้คนข้าม
Hallo.
เห็นไหม ที่เยอรมันเขาจะเป็นคนที่มีมารยาทมากเลย คือสมมติว่าคุณจะข้าม แต่มันไม่ใช่ทางที่เขาจะข้ามนะ เขาข้ามมาถึงกลางถนนแล้วนะ เขาจะจอดทันทีเลย เพื่อให้คนข้ามไปก่อนแล้วเขาถึงจะขับไป คือเวลาคนไปสอบเขาจะต้องทำข้อสอบตรงเนี้ย
ก็จะต้อง
นะ
มากมาก
แล้วติดเพื่อนเขาสิมากๆเนี่ย เพราะเพื่อนเขาก็ได้แฟนคนไทยเหมือนกัน มากๆ พอได้อยู่คำเดียวนะ มากๆ สวัสดีครับ อร่อยไหมครับ นะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ
อืม
ถ้าเราพูดเร็วๆ เราพูดกันกับคนไทย เราพูดในกลุ่มคนไทยนะ เราพูดเร็วๆนะ ฟังไม่รู้เรื่อง เขาจะถามว่า what bedeutet das อะไรประมาณนี้ มันคืออะไร มันหมายความว่ายังไง ภาษาเยอรมันแปลว่าอะไร อะไรเงี้ย ใช่ไหม เราบอกไม่มีอะไรหรอก ปกติที่เมืองนี้ รถจะไม่ติดนะ แต่วันนี้รถติด คุณสามีก็มีอาการละ ถ้ารถติดแค่คันสองคันนะ เขาจะมีอาการแบบว่า เออทำไมรถติดอะไรเงี้ย โถ ถ้าเธอมาดูบ้านฉันนะ ไม่ต้องเอาในกรุงเทพนะ อะไรเขาเรียกปริมณฑลแล้วกัน ติดแค่แบบกิโลนึงเนี่ย โห เขาไม่โวยวายเหรอ ใช่ไหม ของเรานี่แบบชิวๆเนาะ
Tschu, tschu.
ชิวๆ <laughs> บางครั้งภาษาไทยก็เอาภาษาอังกฤษมา mix ไง เพื่อเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ เอ๊ะไม่แปะกระจกไม่ โอเค นี่มันใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะเริ่มติดไฟกันนะคะ จะหนาวมาก จะสานะ มันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยถ้า Merry Christmas มันมีหิมะตกด้วยเนาะ เราก็จะปั้นตัว เขาเรียกตัว Schneemann เนาะ เป็นแบบรูปหิมะ เป็นการ์ตูนอะรูปหิมะน่ะ ที่เคยเห็นในทีวีหรืออะไรเนาะ นั่นแหละ เฮ้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลย ไม่เป็นไรฐานะ Schneemann Schneemann เนาะ
Das weißt du doch, das habe ich dir doch schon gezeigt.
Schneemann มันจะกวนประสาทตลอดเวลานะ จะเป็นแบบว่า
Keine Ahnung.
ผู้กัดเราอะ ถ้าเราเงียบถ้าเกิดสายเงียบไม่พูดไม่อะไรเนี่ย เขาจะมีอาการทำไมเราเงียบ ปกติเราจะบ่นตลอด <laughs> ถ้าเราเงียบเนี่ย ระวังตัว ระเบิดจะลงบ้าน ถ้ามาริสาเงียบนี่อันตรายนะ ภาษาเป็นคนที่ว่าเงียบนะ เงียบไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวระเบิดลง เอาถึงที่เลยอ่ะ ดูท่าทางไม่น่ากลัวนะ นี่เขาบอกว่าคนไทยพูดว่าไอ้คนเฉยๆเงียบๆเนี่ยน่ากลัว <laughs> เฮ้ยมันใช่ เห็นไหมฝนตกแล้วนะคะ มืดฟ้ามัวดินนะคะ อุ๊บอุ๊บ นิสากำลังจะกลับบ้านนะ
ปึ้ง
ไม่ชอบเลยอ่ะ ฝนตกอ่ะ นึกถึงเมืองไทยมันเฉอะแฉะไปหมดเนาะ Asian shop เด้อ ตรงนี้เป็นร้านเอเชียนะคะ เดี๋ยวนิสาต้องซื้อของก่อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ